สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมนะครับวี Soundproof Brothers นะครับเจอกันวันนี้นะครับ แน่นอนครับเป็นหูฟังยอดนิยมนะครับแบรนด์ดังจากญี่ปุ่นนั่นเองนะครับนั่นก็คือ Acoustune RS5 นั่นเองนะครับ ราคาของเขานะครับอยู่ที่ 11,990 บาทครับประกันศูนย์ไทยโดย Soundproof Brothers 1 ปีเต็มนะครับตัวนี้มีดียังไงบ้างดีกว่ารุ่น RS 1 RS 3ยังไงบ้างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับดูที่กล่องกันก่อนเลยนะครับกล่องตัวนี้แตกต่างนะครับเขาจะเป็นแบบโลหะนะครับเปิดมาปุ๊บเนี่ยเป็นฝาโลหะนะครับนี่เป็นโลหะนะครับเปิดมาเขาจะให้เคสหนังมานะครับเป็นเคสหนังสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่นะครับทำให้เราพกพาได้สะดวกนะครับตรงฝานี่เป็นแม่เหล็กด้วยนะครับเปิดมาปุ๊บนี่แล้วก็ดึงออกได้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะใส่อย่างอื่นได้นั่นเองนะฮะข้างในนะครับก็จะมีจุกนะครับครบหมดเลยนะครับ ทุกไซส์เลยแล้วก็จะมี ตัว ใบรับประกันนะฮะเดี๋ยวผมเก็บก่อนเรามาดูที่ตัวหูฟังกันบ้างนะครับรุ่นนี้นะครับจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับที่เขาใช้โพลีคาร์บอเนตใช่ไหมครับแต่รุ่นนี้นะครับจะใช้เป็นเรซินนะครับเป็น medical grade เรซินนั่นเองครับซึ่งจะมีความคงทนนะครับแล้วก็จะใส มากๆเลยนะครับแล้วก็จะค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับจะใสตัวงานจะใสจะสวยเลยนะครับจะเป็นประกายมากกว่าตัวฝาก็จะเป็นฝาโลหะด้วยนะครับตัวสายก็เป็นสายทองแดงชุบด้วยเงินนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าสเปคเขาอ่ะจัดเต็มมากกว่าเดิมนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับว่ามันจะเข้าหูเป็นยังไงบ้างนะครับว่ามันจะใส่สบายไหมเวลาทำงานนะครับนี่ครับมันจะใส่ค่อนข้างสบายมันจะเหมาะนะครับสำหรับผู้หญิงและผู้ชายเลยครับมันจะใส่ไปได้ค่อนข้างลึกเลยนะครับเพราะว่าเป็นหูฟังญี่ปุ่นนะครับเหมาะกับคนเอเชียบ้านเรามากๆเลยนะครับแล้วก็ใส่สบายไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดีนะครับแล้วก็เด็กนะครับก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าใส่สบายแน่นอนครับตัวขั้วของเขาเป็นขั้วแบบ 3.5 เพราะว่าเราเอาไว้ทำงานเป็นหลักนะครับซีรีส์นี้เลยไม่ได้มี 4.4 มาให้แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ที่เป็นสาย 4.4 ก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับหรือหาแจ็คแปลงได้นะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าสเปคของเขาเป็นยังไงกันบ้างครับตัวนี้นะครับเป็น driver ขนาด 9.2 มิลลิเมตรนะครับ Dynamic Driver ด้วยเทคโนโลยี MiLinks EL-B Driver นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยให้เสียงที่เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราทำงานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังต่อไปนะครับส่วน frequency นะครับตัวนี้นะครับต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 20 นะครับสูงที่สุดอยู่ที่ 40 kHz นั่นเองนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าเกินมาตรฐานนะครับเพราะปกติเนี่ย 20 ถึง 20 เนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานหลักเลยนะครับแต่ตอนนี้มันขึ้นถึง 40 ปุ๊บเนี่ยทำให้รายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยเรารองรับได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมที่สำคัญตัวนี้โอห์มของเขาอยู่ที่ 32 โอห์มเท่านั้นเองนะฮะซึ่งผมบอกได้เลยว่าขับง่ายใช้กับ receiver ใช้กับมือถือกับหางหนูเครื่องเล่น DAP ได้สบายแน่นอนนะครับเรามาพูดถึงเรื่องสเปคกันหมดแล้วนะครับเรามาดูที่แนวเสียงกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการหูฟังที่ครบองค์ประกอบในการทำงานทั้งหมดนะครับรวมอยู่ที่ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรครับ Recording นะครับ Mix Mastering นะครับ Reference นะครับตัวนี้สามารถทำได้ครบทุกขั้นตอนเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็น Sound End นะครับหรือแม้แต่นักดนตรีในตำแหน่งต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น นักร้องมือกีตาร์มือกลองมือเบสมือคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถรองรับได้หมดแล้วนะครับซึ่งตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าในราคาเท่านี้เนี่ยหายากมากๆนะครับแล้วก็1 driver ด้วยนะครับสามารถที่จะรองรับการทำงานได้ครบทุกรูปแบบเนี่ยผมมองได้ว่าหายากมากๆในยุคปัจจุบันนี้นะครับซึ่ง Acoustune นะครับสามารถทำได้นะครับและที่สำคัญเสียงของเขาเนี่ยไม่มีความหยาบเลยนะครับเสียงนี้เนียนนะครับสะอาดด้วยนะครับเน้นสะอาดแล้วก็เป็นธรรมชาติสมจริงนะครับมันเป็น character ที่ตัว RS5 เนี่ยจะไม่เหมือน HS 1300 SS นะครับจะไม่เหมือนกันเลยนะครับตัวนั้นจะเน้นฟังสนุกใช่ไหมครับแต่ตัวนี้จะเน้นการทำงานที่เน้นความสมจริงนะครับจะโชว์รายละเอียดจะฟ้องออกมาหมดเลยนะครับว่าเราอัดมาดีไหมเราไปฟังเพลงเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเพลงนี้อัดมาดีไม่ดีนะครับหรือเวลาเราไป monitor on stage เนี่ยเราจะรู้ได้ทันทีครับว่าเราร้องเป็นยังไงผิดเพี้ยนไหมเราเล่นเครื่องดนตรีชิ้นนี้เนี่ยเราเล่นเป็นยังไงบ้างเราจะรับรู้ได้หมดเลยนะครับว่า performance ของเราเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตัวนี้แหละเป็นจุดเด่นที่สุดแล้วนะครับและถ้าเกิดมีถามว่าเอาไปฟังเพลงได้ไหมผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหากคุณคนที่ชอบเน้นความสมจริงนะครับไม่ปรุงแต่งนะครับเอาแบบว่าทำงานเลยนะครับเหมือนที่ sound en ฟังเลยเนี่ยผมมองว่าตอบโจทย์คุณครับแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณต้องการที่จะแบบฟังแล้วแบบเพราะเอาแบบเพราะมากๆในราคางบประมาณนี้ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอาจจะไม่เพราะสำหรับใครบางคนก็ได้นะครับอันนี้ผมพูดเลยไม่ได้แบบว่ามาอวยกันว่าโอ้โหมันดีเลิศในการเอาไปฟังเพลงได้ด้วยอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่เหมาะสำหรับคนที่เน้นความสมจริงนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับสมจริงมากที่สุดตัวนี้ตอบโจทย์มากที่สุดนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเบสของเขาเป็นไงบ้างเสียงเบสของเขาเนี่ย จะมีความหนามากกว่าตัว IS3 IS1 นะครับแล้วก็ลงได้ลึกมากกว่านะครับ Impact ของเขาเนี่ย จะดุดันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับเก็บตัวได้โอเคเลยนะครับถัดไปนะครับในเรื่องของเสียงกลางเนี่ยเขาจะไม่ได้ forward มาข้างหน้าจนเยอะเกินไปนะครับจะไม่ได้แบบโอ้โหพุ่งมาใส่รายละเอียด detail แต่จะขยับตำแหน่งนะครับให้มันถูกต้องมากขึ้นนะครับหมายถึงว่าเขาจะไม่ได้ประเดประดังเอาความชัดมาใส่หัวคุณนะครับให้คุณรู้สึกฟังแล้วแบบโฟกัสไม่ได้นะครับมันแบบมันชัดไปหมดเงี้ยไม่ใช่นะครับตัวนี้จะทำให้คุณทำงานแล้วมอนิเตอร์เนี่ยเวลาโฟกัสเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือจุดเด่นของเขานะครับนี่ผมบอกก่อนเลยนะครับเน้นทำงานแล้วจะทำให้เราโฟกัสได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนเสียงสูงนะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราเทียบกับการฟังเพลงเนี่ยตัวนี้ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเป็นเสียงสูงที่สะอาดปลายจะสะอาดเลยจะสะอาดมาก แต่จะค่อนข้างจืด จะไม่มีความหวือหวา จะไม่ได้แบบโอ้ฟังแล้วแบบโอ้มันพริ้วมันจะสดแบบว่าฟังเพลงอนิเมะแล้วแบบโอ้ยเพราะจังเลยอะไรเงี้ย จะเป็นสะอาดแต่เน้นแบบเหมือนเรากินซุปใสๆครับ กินแกงจืดแล้วมีรสชาติบ้าง แต่ไม่ได้จัดจ้านเท่าแบบพวกต้มยำใช่ไหมครับ ที่มีหลายรสชาติที่เขาแบบเน้นรสชาติจัดจ้านลงไป ตัวนี้จะทำให้มันกลมกล่อมแบบสะอาดๆแบบ light เบาๆนะครับ ซึ่งทำให้เราทำงานแล้วเรามอนิเตอร์ได้จริงนะครับ แล้วก็เวลาเราฟังเพลงเราจะเน้นความสมจริงที่ตัวซอสว่าเป็นอย่างไรบ้าง มันขี้ฟ้องครับตัวนี้ผมเน้นเลยแล้วกันว่ามันค่อนข้างขี้ฟ้อง ถ้าเกิดคุณชอบ detail นะครับ ความสมจริงตัวนี้ตอบโจทย์คุณมากที่สุดแล้วนะครับ ในราคา 11,990 บาทนะครับ โอเค สรุปนะครับ โดยรวมนะครับเหมาะกับใครครับเหมาะกับคนทำงานทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็น Sound Engineer นะครับ Technician นะครับ หรือแม้แต่นักดนตรีตำแหน่งต่างๆนะครับ สามารถทำงานได้ครบหมดทุกตำแหน่งเลยนะครับ2นะครับสำหรับคนที่ฟังเพลงเนี่ยผมต้องพูดเป็นข้อสังเกตนิดนึงนะครับว่ามันไม่ได้ฟังแล้วมันเพราะพริ้งขนาดนั้นนะครับ แต่มันจะโชว์ความสมจริงออกมานะครับ ถ้าคุณชอบความสมจริง แนะนำ RS5 ครับผมสำหรับใครนะครับ อยากมาฟังนะครับ มาทดลองกันได้เลยนะครับ ที่ Soundproof Brothers MBK ชั้น 5 นะครับสำหรับวันนี้ผมวี Soundproof Brothers ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม